จก Contemporary Construction หลานประยุทธ์ ผมถึงบอกว่าอันนี้ทำไมมันถึงเงียบไม่มีใครพูดถึง นะครับคุณไปหาเองแล้วกันว่าบริษัทนี้ใครเป็นผู้ถือหุ้นผมไม่ต้องพูด
ชูวิทย์แฉ ธุรกิจตู้ห่าว โยงหลาน พลเอกประยุทธ์ ห้างหุ้นส่วนจำกัด คอนเทมโพพารี คอนสเต็กชั่น ผู้ถือหุ้นปัจจุบัน 1. นายปฐมพล จันโอชา ลงหุ้นด้วยเงินสด 1 ล้านบาท 2. นางสาวพัชรินทร์ธีระวงศ์ภาสกร ลงหุ้นด้วยเงินสด 1 ล้านบาท 3. นางวัลลภา จันโอชา ลงหุ้นด้วยเงินสด 1 ล้านบาท นี่แหละครับ คงเป็นที่มาว่าทำไมถึงไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องนี้เลย เพราะชื่อคือนายปฐมพล จันโอชา
นะครับ ผมไม่สงสัยแล้วล่ะว่าทำไมเรื่องนี้มันจบแบบนี้นี่เป็นบริษัทที่เป็นของตู้ห่าวแต่คุณเข้าใจผิด คนที่เป็นเจ้าของรถจริงๆ เปิดมาเปิดมาเปิดมา ชื่อบริษัทอะไรของคือผู้ถือกรรมสิทธิ์หจก Contemporary Construction หลานประยุทธ์ ข้อมูลนี้ผมคิดว่าถ้าเอาใครไปพูดในสภาก็เอาไปเถอะครับผมไม่อยากจะพูดแต่ผมเริ่มรู้แล้วล่ะอ๋อไม่ใช่มาหาแม่งแข็งนักหนาอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว นี่คือตู้ห่าว ที่มีเงินซื้อโรลส์รอยแต่ไม่จ่ายเงินผู้รับเหมา นี่คือตู้ห่าวและที่สำคัญต่อไปรถทัวร์ มาดูใกล้ๆชื่อบริษัท อะไร บริษัท M&M Transport Service เป็นของนาย ชื่อ กรรมการผู้จัดการคือตัวแทนหรือนอมินีของนายตู้ห่าวชื่อสิทธิไพบูลย์มีทั้งหมด 400-500 คัน นะครับ พยาน ก็เป็นผมอีก พยานผมนำไปให้อัยการผมถามว่าตำรวจมีพยานเหรอ ไม่มี นะครับตำรวจมีแต่จะทำลายหลักฐานน่ะ ฟอกเงินก็ช้าหมายจับก็ช้าผู้รับเหมาก็ปล่อยรถก็ปล่อยรับเงิน ไม่สอบนะฮะ รั่วเยอะแยะ แล้ววันนี้ คุณก็มานั่งบอกผมบอกว่าเชื่อใจเธอเชื่อใจเธอเชื่อใจเธอผมจะเชื่อใจไปได้ยังไงอ่ะเสร็จคุณสงสัยนะเดี๋ยวต้องพูดให้คุณฟังให้เข้าใจก่อน นี่เป็นบริษัทที่เป็นของตู้ห่าวแต่คุณเข้าใจผิด คนที่เป็นเจ้าของรถจริงๆ เปิดมาเปิดมาเปิดมา ชื่อบริษัทอะไร ฮะ อยู่ไหน ยังไม่เห็นชื่อเลย ฮะ อ๋อนี่ ผู้ก็ไฟแนนซ์บริษัทเอเชียเสริมกิจลีสซิ่ง เจ้าของคือผู้ถือกรรมสิทธิ์หจก. คอนเทมพอรารี่คอนสตรักชั่นหลานประยุทธ์ ผมถึงบอกว่าอันนี้ทำไมมันถึงเงียบไม่มีใครพูดถึง นะครับคุณไปหาเอาเองแล้วกันว่าบริษัทนี้ใครเป็นผู้ถือหุ้นผมไม่ต้องพูด
ชูวิทย์แฉธุรกิจตู้ห่าว โยงหลาน พลเอกประยุทธ์ ห้างหุ้นส่วนจำกัด คอนเทมโพพารีคอนสเต็กชั่น ผู้ถือหุ้นปัจจุบัน 1. นายปฐมพล จันโอชาลงหุ้นด้วยเงินสด1 ล้านบาท 2. นางสาวพัชรินทร์ธีระวงศ์ภาสกร ลงหุ้นด้วยเงินสด1 ล้านบาท 3. นางวัลลภาจันโอชาลงหุ้นด้วยเงินสด1 ล้านบาทนี่แหละครับคงเป็นที่มาว่าทำไมถึงไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องนี้เลย เพราะชื่อคือนายปฐมพล จันโอชา
นะครับ ผมไม่สงสัยแล้วล่ะว่าทำไมเรื่องนี้มันจบแบบนี้ นะครับ ผมเข้าใจดีผมเป็นนักการเมืองเก่านะ เจี๊ยบแล้วก็ทุกคนนะครับผมควรจะไว้วางใจหรือเปล่า ผมน่ะเคยเป็นนักการเมืองผมเคยพูดในอภิปรายในสภา แต่หลักฐานพวกนี้ถ้าผมพูดในสภาเนี้ย แล้วถ้าเกิดใครเชื่อผมเนี่ยโหวตรัฐบาลเจ๊งผมคนเดียวพูดรัฐบาลล้มได้เลย ดังนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่สนใจข้อมูลในสิ่งที่ผมมีโดยเฉพาะข้อมูลที่สุดคลาสสิกซึ่งผมเองก็ไม่กล้าจะพูด นะครับเพราะมันล่อแหลมมาก
คุณชูวิทย์คะการที่ผบตรไม่ยอมปลดผบชนสัก ทีเนี่ยค่ะนอกจากเหตุผลที่คุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตว่ารอเกษียณมันมีเหตุผลอื่นอีกไหม
คืออย่างนี้
ที่ต้องปกป้อง
ผมเนี่ยคุยกับท่าน ท่านเนี่ย ลูกก็ไม่มีธรรมะธรรมโม ผมต้องบอกท่าน ท่านเป็นคนดี แต่การเป็นคนดีเนี่ยคุณต้องแยกออกจากการเป็นผู้นำถูกไหมครับคุณไม่ใช่เห็นคนดีแล้วคุณบอกว่าเขาจะเป็นผู้นำได้ ผมดังนั้นนะผมก็กึ่งตำหนิท่านแหละว่าท่านกล้าตัดสินใจสักหน่อยหนึ่งเนี่ยเรื่องนี้มันก็จะจบ แต่เมื่อท่านไม่กล้าตัดสินใจก็ให้ผบชน.ออกมาพูดเลอะเทอะนะครับนู่นนี่นั่นแล้วผ่านไปพึ่งอัยการซึ่งอัยการเนี่ยก็ไม่ค่อยจะ สะอาดอยู่แล้วนะ ก็พากันหัวชนกันอย่างที่ผมบอกเอาเทียนไปคนละเล่ม นะครับเอาเทียนไปคนละเล่มก็ไปจุดเทียน คือผมอยู่ในสถานะที่ เป็นประชาชนที่จำยอมอย่างนี้แล้วกัน นะครับผมมีเสียงดังเพราะพวกคุณ ผมมีข้อมูลเพราะตำรวจส่งข้อมูลให้ผมตำรวจที่เขาไม่เห็นกับ วิธีการแบบนี้วิธีการที่ไม่ถูกต้องแค่นั้นเอง
การที่คุณชูวิทย์ออกมาขยับจี้ไปถึงนายกหลายรอบแต่ว่า ก็ไม่มีการขยับออกมาจากทางอีกฝั่งนึงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบริษัทรถทัวร์เมื่อสักครู่ไหมคะที่พยายาม
อันนั้นคุณต้องไปสอบดูเอง คุณไปสอบดูเองว่ารถทัวร์เนี่ยจริงๆรถทัวร์พวกนี้ เจ้าของจริงๆเนี่ยเป็นใคร และเสียภาษีให้ซันลองหรือเปล่า ไอเนี่ยผมไม่อยากพูดไปเพราะอะไรเดี๋ยวคุณฟังผมดีๆนะคือผมไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับการเมือง คุณต้องเข้าใจผมนะ คือถ้าผมพูดไปเดี๋ยวก็จะหาว่าไอ้พวกสมัครพรรคพวกของนายกอาจจะมาบอกโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ชูวิทย์รับงานใครมาผมถึงบอกผมไม่อยากพูดเอาไปพูดในสภาดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี้ยผมคิดว่าถ้าเอาใครไปพูดในสภาก็เอาไปเถอะครับผมไม่อยากจะพูดแต่ผมเริ่มรู้แล้วล่ะอ๋อไม่ใช่มาหาแม่งแข็งนักหนาอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วถึงแม้ขยับเลยอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
คุณชูวิทย์ครับถ้าเกิดการอภิปรายครั้งสุดท้ายมาตรา 152 เนี่ยถ้าไม่มีพรรคการเมืองเอาประเด็นนี้ไปเล่นเลยคุณชูวิทย์จะขยับยังไงต่อครับ
ผมจะขยับยังไงล่ะครับ ผมก็ โน้ตไปในบัญชีหนังหมาไว้เท่านั้นเอง ว่าเลือกตั้งเที่ยวหน้าเนี่ยมันจะมาเจอกันแล้วกันเสร็จผมก็จะหวดให้ผมจะเดินสายเลยนะครับเดินสายหวดเลย เขตนู้นเขตนี้ไอ้พรรคนู้นพรรคนี้ ผมทำได้แค่นั้นขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าผมทำงานเนี่ย งานนี้เนี่ยผมก็เหนื่อยยากพอแล้วและผมทำงานตัวคนเดียวท่านอย่าไปคิดว่าผมมีทีมเยอะแต่ผมมีที่ปรึกษาเยอะ ผมยืนยันได้ว่าข้อมูลที่ผมมีเนี่ยมาจากผู้ที่อยู่ในวงการยุติธรรมจริงๆทั้งนั้น ไม่งั้นผมไม่สามารถที่จะเอาหลักฐานเอาข้อมูลมาพูดมาบรรยายให้คุณฟังได้หรอกตรงไหนที่คุณไม่ชัดเจนหรือว่าคุณติดขัดเนี่ยหรือคุณไม่แน่ใจนี่คุณช่วยถามนะฮะตัวกระดานเนี่ยซึ่งเป็นข้อมูลไฮไลท์ให้คุณไว้ใช้นะครับผมเองในฐานะที่ผู้เปิดเรื่องนี้มาตั้งแต่กรกฎาเนี่ยผมก็อยากจะเลิกผมก็อยากจะหยุดแต่ครั้งผมหยุดเนี่ยผมรู้ว่าเขาทำกันยังไงทำกันน่าเกลียดแค่ไหนนะครับทั้งเรื่องอะไรต่อเรื่องอะไรเนี่ยผมพูดผมก็มีบอกคนบางคนบอกถ้าคุณยอมลงนะอ่ะผมก็จะไม่ยุ่งเพราะอะไรเพราะมันสุดได้แค่นั้นผมไม่ได้มีอำนาจวาสนาไปจี้เขาไปกั้นนี่เขาถ้าเขาพอแล้วอ่ะผมก็พอแล้วอ่ะผมก็ไปเรื่องอื่น คุณจะให้ผมทำยังไง ผมไม่ใช่ปปชนะครับ